เกิดอะไรขึ้นคะทำไมบอสบอยศิริชัย โพสต์เยอะมากมื้อคืนนี่
โอ๊ย รัวๆเลย
จน
คนติดตามก็คือบ่ไหวแหละ
แม่น กดถูกใจก็บ่ทันแล้ว
กดถูกใจบ่ทัน
จนล่าสุดภรรยาเพิ่นซอแอนอรดีก็ยังได้โพสต์หน้าเฟซเจ้าของว่าก็ยังบ่ทันมันเกิดอิหยังขึ้นกับสามีข้อยข้อยจนกดไลค์นำบ่ทันเอื้อยก็เลยไปคอมเมนต์คือกันว่าข้อยก็กดไลค์ข้อยผู้หนึ่งเนี่ยกดไลค์นำก็บ่ทันว่าซั้นเพิ่นโพสต์ต่อๆเพิ่นจนออกเขามาตอบคุณแอนอรดีเนาะเพิ่นว่าอย่าพึ่งเด้ออย่าพึ่งนอนเด้อบ่ทันได้เบิดว่าซั้นเอ้า
ค่ะ บ่ทันได้เบิด แต่มื้อคืนจนฮอดเดี๋ยวนี้
แม่น
จนฮอดมื้อนี้ มื้อเช้านี้ก็ยังโพสต์อยู่
ใช่แม่น คือสิบ่นอนเบิดคืนเอื้อยว่า
ตื่นเต้น
เลาตื่นเต้นบ่หรือจั่งใดเออทั้งเพจบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยทั้งเพจบอยศิริชัยโพสต์สองนี่สลับกันไปกันมาอยู่นี่เอา
เทิงเฟซเทิงเพจ
เออมือสิบ่หงิกแล้วล่ะบ่
<chuckles>
บอสบอยเอ้ยเบิ่งเด้อข้อยสิไล่เบิ่งเด้อเลาโพสต์อิหยังแหน่เบิดมื้อมื้อวานนี้อ๋อก็คือค่ะพี่น้องคือหลักๆเลยฝากผลงานเพลงใหม่วันนี้ที่ปล่อยวันนี้วันที่8สิงหาคม
ค่ะ
เวลา 9:09 น.ด้วยนะที่ช่อง YT ช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อย Official ก็คือผลงานเพลงแฮงแงงแฮงงามเนาะพี่น้องเนาะศิลปินก็คือบอสบอยศิริชัยได้ร้องเองเต้นเองสับๆ
ร้องเองเต้นเองเลย สำหรับเพลงนี้ก็เลยตื่นเต้นแหน่บ่
แม่น
เป็นแนวใหม่ของเพิ่น
เหมือนเปลี่ยนลุค
ค่ะ เนี่ย
นี่หล่อหล่อมาก
หล่ออีหลีเดะ
เข้มแฮงเลาแต่งลุคนี่เลาหล่อเลาเข้มเลาคือแบบเหมือนพระเอกเกาหลีพระเอกหนังแบบอันอุ๊ย
แม่น ๆ
The Series อิหยังเนี่ยนะเออไปอีกแบบหนึ่งเลยพี่น้องนี่แหละค่ะพี่น้องก็คือรับชมได้แล้วที่ช่อง
ไปอีกแบบหนึ่งเลย
YouTube แฟนคลับก็ตอนนี้ก็เข้าไปปั่นยอดวิวกันหลายแรง
ยอดวิวก็กำลังไหลขึ้นเรื่อยๆค่ะ
แม่นไหลขึ้นเรื่อยๆบ่แม่น30,000ใส่40,000แล้วบ่ป่านนี้
ค่ะ
ยอดวิวขึ้นเรื่อยๆค่ะพี่น้องนี่มื้อวานนี้โอ้ยบ่แม่น20 30โพสต์พู้นบ่โพสต์หลายแรงเนี่ย1 2 3 4แล้วก็โพสต์ถึงแอนอรดีด้วยโพสต์ถ่ายคลิปน้องพลอยไปประชุมอสม.น้องลองชุดเดินแบบกับคุณแม่อ๋อลองชุดที่จะไปเดินแบบกับ
เดินแบบวันแม่วันที่
คุณแม่
10ที่จะถึงนี้
วันที่ 10 ใช่ที่เซ็นทรัล
ค่ะ
ก็ชุดสีฟ้าแล้วก็เพิ่นก็ไลฟ์สดไลฟ์สดกับน้องเพชรน้องพลอยแหน่
ส่วนมากลงรูปค่ะในเพจ ในเฟซเลาก็สิอัปเดตผลงานเลาไป
ค่ะ แล้วก็ถ่ายงานถ่ายเพลง MV ใหม่ของแอนอรดีด้วยมักบ่าวสกลน่ะเพิ่นก็เป็นคนถ่ายเป็นคนอิหยังเองเลยเด้โปรดิวเซอร์แบบอันนี้เลยเด้ส่วนตัวเลยเด้ไปถ่ายงานแล้วก็
ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์แดด ผู้จัดการเบลที่มาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจที่กองถ่าย มักบ่าวสกล มื้อวานนี่ หลายแฮงค่ะพี่น้อง แล้วก็โปรโมทเพลง นี่ โปรโมทเพลง FC ครับ นี่ วันนี้เนาะ 9 โมง ฟังเพลงใหม่ผมพร้อมกัน แม่ค้าช่วยเปิดให้ดังทั่วตลาดด้วย ใครเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านนี่แหละ เอื้อยมักหม่องนี่ ใครเป็นเมียผู้ใหญ่บ้าน เปิดหอกระจายข่าวดังๆ อ้ายแท็กซี่ โดยรถโดยสารก็เปิดให้แน่เด้อครับ นี่ อยู่ที่สำนักงานช่วยเปิดแฮงๆ ฟ้อนงามๆ เด้อครับ เพลงแฮงแงงแฮงงาม เบิ่งติล่ะ
ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใดเมียผู้ใหญ่บ้านบอกให้ เมียผู้ใหญ่บ้านเปิดใส่หอกระจายข่าว
บ่จบเด้สาวเนย ผู้สาวผู้บ่าวโรงงานก็ซอยกันเปิดแฮงๆ เด้อครับ เปิดแฮงๆ ดังๆ น่ะ กระจาย
ซอยกันดัน แม่น ผู้ใดดันทางใดได้ก็ดันไป
บ่จบอีกสาวเนย ประกาศไว้อีกนะครับ ฝากเสี่ยฝากเจ้เจ้าของผับร้านอาหาร ผู้บ่าวผู้สาวโรงงาน ฟังเพลงให้ผมแหน่เด้อครับ โพสต์ดูจักหน่อยเด้อครับ โดนๆ สิมีเพลงนำเขา เพิ่นว่า โดนๆ สิมีเพลงนำเพิ่น
โดนๆ สิเฮ็ดเพลง
เปิดแฮง แฮงดังแฮงว่าซั่น แฮงแงงแฮงงาม นี่แหละค่ะพี่น้อง ผู้ใดสิบ่ตื่นเต้นเนาะ โดนๆ เพิ่นสิเฮ็ดเพลงออกมาเทื่อหนึ่ง
แล้วรอบนี้มันก็แบบคือเฮาว่านั่นแหละ สลัดลุคลาวออกไป แม่น จนแบบมันน่าสนใจมากๆ ไปฟังเด้อพี่น้องอีหลี
ใช่ นี่บ่จบอีกเด้อ
ประกาศอีกติ
ประกาศไว้อีกนะครับ ฝากเสี่ยฝากเจ้เจ้าของผับร้านอาหาร ผู้บ่าวผู้สาวโรงงาน มื้ออื่นฟัง ก็คือเป็นมื้อนี้เพิ่นปล่อยเพลงแล้วเนาะพี่น้อง ฟังให้ผมแหน่เด้อครับ โพสต์ดูจักหน่อยแหน่เด้อ โดนๆ สิมีเพลงนำเพิ่น เปิดดัง เปิดแฮง เปิดแฮงดัง คันได้ เพิ่นก็โพสต์รูปแอน อรดีลง บ่แม่น ไลฟ์สด วิดีโอ แล้วก็ 12 ชั่วโมงที่แล้ว นั่นตอนคืน คือสิบ่นอนเลยเนาะ
บ่นอน อีก 9 ชั่วโมง
เจอกัน นับ แฮงแงมแฮงงาม อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน 9 โมง 9 นาทีปล่อยแล้วเนาะพี่น้อง แล้วมาฟังกันพร้อมกันนะครับ นี่เต็มๆ แล้ว นี่ อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตามที่ช่อง YouTube และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ ป๊าด รัวอีหลีค่ะพี่น้อง จนซ้อแอน เอา สาวเนย เอื้อยก็เห็นเด้ ซ้อแอนจนว่ามันเกิด
ออกมาโพสต์ ออกมาโพสต์ ออกมาโพสต์ถึงสามีของเพิ่น
แม่น
ทาง
ทางเฟซบุ๊กส่วนตัว นี่ เนี่ย ผู้ใดเห็นคือข่อยบ่ ข่อยก็เห็นคือกัน จนแฟนคลับจนว่าเนาะ ข่อยกดไลค์สามีข่อยบ่ทันเพิ่นว่า แฟนคลับก็มาคอมเมนต์หลายอยู่ค่ะพี่น้อง บาดนี้บอสบอยเข้ามาคอมเมนต์ว่า เหลืออีกเยอะ อย่าเพิ่งนอนนะที่รัก เพิ่นว่า ซ้อแอนว่าอย่าว่า ว่าซั่น อีหลี
โพสต์ คือคนติดตาม ติดตามทั้งเฟซทั้งเพจเนาะ แล้วบอสบอยก็โพสต์ทั้งเฟซทั้งเพจ
แม่น
ไปแชร์จากสำนักข่าวมา แม่น แชร์มาเยอะแยะมากมาย เพราะว่า ใช่ มีข่าวเฮ็ด สำนักข่าวเฮ็ดข่าวเพิ่น
กดนำบ่ทันทางนี้ ว่าซั่น พ่อผู้ใหญ่บ้านมาแบบรัว เอาเลาเข้านอนเถอะ ข้อยเมื่อย <laughs> สั่งงานอยู่นั่นแหละ ปานพ่อใหญ่โจพอปานกันว่าซั่น เออ คือบอสโจ
สิเป็นพ่อใหญ่โจสองแล้วบัดนี้
บอสโจลาวคือกันเด้ ลาวก็บ่ได้นอน
บอสโจลาวโพสต์คักโพสต์แน่ ก็สิมีโปรเจกต์อีหยังสักอย่าง
แม่น แม่น ตื่นเต้นแหม แฮงดึกแฮงคึก สู้ๆ จ้าซ้อ อยู่ในคอมเมนต์ซ้อแอน จัดไปซ้อ เออ กดๆ รัวๆ ค่ะซ้อ นี่ กดไลค์ตามทุกไลค์เลยซ้อ FC ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าโพสต์ไหนไม่กด ไม่ต้องเสียใจนะคะบอส มันไวจนกดไม่ทัน แม่นความ
กดบ่ทัน
แม่น แม่น แม่นความเพิ่น จนผู้นี้เว้าแซวว่า รับจ้างกดไลค์ครับ <laughs> สู้ๆ ซ้อแอนว่าซั่น ล่าสุดกะได้แชร์โพสต์มา ไอ้เพลงใหม่
แชร์เพลง แชร์ลิงก์เพลงให้กับ ใช่ ทางบอสบอย
ค่ะ ให้แฟนคลับเข้าไปฟังเบิ่งเนาะ ง่ายๆ เลย อยู่ในหน้าเฟซ
กดลิงก์สีฟ้าเข้าไป
แม่นค่ะ
สามารถ พี่น้อง เด้งไปเลย
เด้งไปยูทูบเลย กดฟังให้กำลังใจบอสบอย ปั่นไปเบิดมื้อเลยพี่น้อง เปิดแล้วก็เต้นไปนำ แฮงแงงแฮงงาม นี่ บ่ได้มีแค่นี้เด้สาวเนย เฟซส่วนตัวเพิ่นอีก เอาบาดนี้
บอสบอยอะ
แม่น
เฟซส่วนตัวก็มีอีก
มี เนี่ย มีเลยมาเรื่อยๆ แล้วขอบพระคุณทางเพจคนลูกทุ่งด้วย ทางเพจคนลูกทุ่งก็เข้ามาโพสต์ให้แฟนๆ เนาะ ได้
เพจข่าวลูกทุ่ง
เพจข่าวลูกทุ่งนี่ ก็ได้ทำข่าวที่บอสบอยจะปล่อยเพลงใหม่ในวันนี้ เพิ่นก็ได้เขียนข่าวไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละ แฟนๆ รอชมสเต็ปแดนซ์สับๆ ของบอยศิริชัยได้เลย กับซิงเกิลจังหวะมันๆ แฮงแงงแฮงงาม วันที่ 8 ก็คือวันนี้ปล่อยไปแล้ว เต็มรูปแบบกับมิวสิกวิดีโอรับชมพร้อมกันในวันที่ 8 สิงหา เวลา 9 นาฬิกา 9 นาที ที่ช่องยูทูบหมอลำใจเกินร้อย Official เพลงแฮงแงงแฮงงาม ศิลปินบอยศิริชัย ทำนองคำร้องเนมสุรพงษ์ เรียบเรียงโดยจักรี อบมา อัลบั้ม 9 ปีของหมอลำใจเกินร้อย งานนี้บอสบอยทุ่มร้องแดน แดนเกินร้อยสมชื่อจริงๆ กดไลค์แชร์รัวไปเลยเด้อ นี่ กดไลค์กดแชร์ไปเลย
ผู้ใดมีทางไหนแชร์ก็แชร์ออกมา ผู้ใดบ่มีเพจมีหยังก็หน้าเฟซก็ฮ้องก็แชร์ออกไป
เพราะว่าผู้ใดบ่ทันได้ฮู้ว่าบอสบอยเปลี่ยนลุคไปจั่งใด ไปเบิ่งผลงานเพลงนี้เลย
แม่นค่ะ
แล้วก็ชอบ แล้วก็จึ้ง แล้วก็แบบ สุดยอดอีหลี มัน เพลงนี้ออกมามันแฮงพี่น้อง อ่ะ สำหรับเฮาสองคนก็ฟ้าวไปปั่นยอดวิวก่อนนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ